หนังสือ ความจริง..ความรัก..ความเมตตา บทเทศน์ ข้อคิด และคำสอนเตือนใจ ของพระสันตะปาปาฟรังซิส รวบรวมโดย โป๊ปรีพอร์ต ตอนที่ เจ็ด พระศาสนจักรไม่ต้องการความยากจนแค่ทฤษฎีเท่านั้น สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงเน้นบรรดาอธิการเจ้าคณะนักบวชหญิง เฉพาะอย่างยิ่งจากสหรัฐอเมริกาที่กำลังมีปัญหากับวาติกันว่าพระศาสนจักรไม่ต้องการยึดความยากจนแค่หลักทฤษฎีเท่านั้น แต่ต้องปฏิบัติจริงๆด้วย พร้อมกันนี้ทรงเตือนสติอย่าทำงานรับใช้พระเจ้าโดยมุ่งหวังตำแหน่งสูงๆที่สำคัญ พระศาสนจักรอยากเห็นซิสเตอร์เป็นคุณแม่ฝ่ายวิญญาณที่นำสัตบุรุษไปหาพระเจ้า สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงต้อนรับบรรดาอธิการเจ้าคณะนักบวชหญิงกว่า แปดร้อย คนที่มาเข้าเฝ้า ภายหลังเสร็จสิ้นการประชุมประจำปีที่กรุงโรม ซึ่งหนึ่งในผู้เข้าเฝ้าได้แก่กลุ่มอธิการินีจากสหรัฐอเมริกาที่กำลังมีปัญหาอย่างหนักกับสมณกระทรวงหลักความเชื่อของวาติกัน ในส่วนของพระดำรัสต่อพวกเขา พระสันตะปาปาตรัสว่า ความนบนอบคือการฟังเสียงพระประสงค์ของพระเจ้า การยอมรับพระประสงค์ของพระเจ้าจะทำได้โดยการไตร่ตรองและภาวนา ความยากจนคือการเอาชนะความเห็นแก่ตัวตามหลักพระวรสาร ซึ่งสอนเราให้วางใจในพระญาณสอดส่องของพระเจ้า ความยากจนคือเครื่องชี้วัดว่าพระศาสนจักรไม่ได้สร้างอาณาจักรของพระเจ้าตามประสามนุษย์ ซึ่งก็คืออำนาจบาตรใหญ่ แต่เราสร้างอาณาจักรของพระเจ้าด้วยพระหรรษทาน ผ่านทางการทำงานรับใช้ผู้ยากไร้ทุกคน พระศาสนจักรไม่ต้องการความยากจนในเชิงทฤษฎี แต่ความยากจนต้องเรียนรู้จากการรับใช้ผู้ที่มีความจำเป็นต่อสิ่งต่างๆอย่างแท้จริง การถือพรหมจรรย์ไม่ใช่การทำให้ใครคนหนึ่งเป็นสาวโสดไม่ได้สมรส แต่มันเป็นการทำให้สตรีเหล่านี้เป็นคุณแม่ฝ่ายวิญญาณ ที่คอยดูแลทุกคนและนำลูกๆวิญญาณไปหาพระคริสต์เจ้า ถ้าปราศจากซิสเตอร์ พระศาสนจักรก็จะขาดความรักของแม่ที่มีต่อลูกไปอย่างแน่นอน พระศาสนจักรถูกทำร้ายจากการมักใหญ่ใฝ่สูงในตำแหน่งหน้าที่ พระศาสนจักรถูกทำร้ายจากคนที่ใช้งานผู้อื่นเพื่อสนองต่อความทะเยอทะยานส่วนตน จงดูแลเอาใจใส่ต่อกลุ่มสัตบุรุษด้วยรักที่มีต่อพระศาสนจักร เพราะพวกท่านไม่สามารถพูดได้ว่าท่านรักพระเยซูแต่ไม่รักพระศาสนจักร